สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น map นี้กันนะคะ ก็เข้าไปเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็จะมาเล่นกัน ไปฝั่งนี้เลยนะคะทุกคน ก็เราไม่ค่อยทำคลิปแจกของฟรีเนาะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปเยอะขนาดนั้นนะ แต่ก็พยายามทำนะคะทุกคน โอเคทุกคน อันนี้คือจะเป็นเลเซอร์ก็คือห้ามโดนเลยอะ เนี่ยแต่ถ้ามันตายเราก็ไม่อยากโดนนะคะทุกคน มันตายเลยเราก็ไม่อยากโดนนะ แต่ถ้ามันเลือดลดเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ไม่อยากโดนหรอก ก็เพราะว่าเลือดมันจะลดเอาอะ แต่ลดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าลดเยอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเลือดเยอะเยอะขนาดนั้น เราโดนเลเซอร์เยอะที่ไรเลือดลดเยอะทุกทีเลยอะ แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ลดขนาดนั้นนะคะ โอเค คือเราไม่แน่ใจอะเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเล่นให้ดู เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาบอกอัปเดตซากุระกัน ใครอยากฟังอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ถ้าไม่กดเราจะไม่มาบอกอัปเดตใหม่ในซากุระนะ กดก่อนทุกคน ถ้าต้องให้คลิปนี้ถึงประมาณ100ไลค์100ไลค์อะถ้าไม่ถึงเราไม่ทำให้นะทุกคน ถ้าไม่ถึงเราจะไม่บอกอัปเดตในซากุระแค่นั้นนะคะ เราจะไม่บอกอัปเดตในซากุระนะ คือวันนี้เราไปโรงเรียนไปสอบนั่นเองนะคะ ก็กลับมานะ ก็วันนี้ก็อาจจะกลับเร็วหน่อย คือสอบเสร็จแล้ว
กูเปลี่ยน
ทุกคน แต่ว่าเราก็จะอาจจะเหงาเหงานิดนึงนะ เพราะว่าน้องเราไม่แน่ใจว่ากำลังจะกลับมาหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาหรือเปล่า ก็อาจจะกลับมาก็ได้ โอ้โดนเลเซอร์ต้อง reset ดิ ดีจะทุกคนดีนะตรงนี้มีที่ save ไม่งั้นตกไปนานแล้วแหละทุกคน แต่ด้านล่างคือแบบมาข้างบนนี่สวยมากเลยนะ โอ๊ยต้อง reset อีกแหละทุกคน คืออันนี้เราไม่ได้กระโดดโดนเลเซอร์นะ เรา reset อย่าเข้าใจผิดทุกคน แต่เข้าใจผิดกันเด้อ อู้ เอ้า อะไรทำไมมันตกตกอ่ะ มันตกตกเป็นเพราะอะไรอ่ะ ตรงนี้มัน ล่องหนไหมอ่ะ ตรงที่เรากระโดดเมื่อกี้เราไม่แน่ใจอ่ะทุกคน ว่ามันล่องหนปะ หรือว่ายังไงอ่ะ นี่ทุกคน คือเราขอบอกเลยว่ามันยากมากไปตรงนั้นอ่ะ อ๋อทุกคน เรารู้ความจริงแล้วค่ะ คือตรงนั้นมันแบบ สีใสไง เออ คือมันสีใสมาก เรารู้ความจริงหมดแล้ว คือเรารู้ความจริงตรงไหนรู้ไหมทุกคนจะรู้ได้ไง คือเรารู้แล้วค่ะ ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันล่องหน ก็เลยแบบ ก็เลยกระโดดไม่ได้ อะ กระโดดตกอีก กระโดดตกตลอดเลย เขาไปกันตรงไหนอ่ะทุกคน โอเค เขาไปกันตรงไหนเรางงมากเลยอ่ะ คือตอนนี้เรางงแล้ว เราเริ่มระแวงแล้วนะ โอ้ให้เลือก ลืมเลย ทุกคนมันให้เลือกอ่ะ คืออะไร อุ้ย โดนแล้วตายเลยตรงนี้ โดนแล้วตายเลยทุกคน คือไม่รู้ไงอ่ะ ไม่รู้ว่ามันโดนแล้วตายเลย แต่ก็คือเราเห็นไอ้ใสๆนั่นน่ะ เราไม่คิดว่ามันจะให้เลือกนะ ไอ้ตรงนี้มันก็ใสๆอุ้ย ไอ้ตรงนี้โคตรใส น่าจะเห็นความใสนะเพื่อน ทุกคนต้องกระโดดอยู่นะ ต้องกระโดดนะ คือเมื่อกี้เรางงมากเลยอะว่า ทำไมเราถึงตายหลายรอบตรงนั้นอะ ก็เป็นเพราะว่ามันให้เลือกนั่นเอง แต่เราเห็นเพื่อนไปได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วเพื่อนก็บอก แต่แล้วก็ เพื่อนก็บอกไง แต่ว่า เขากระโดดให้เราดูอะ กระโดดกลับมาหาด้วยน่ารักนะ เออเพื่อนคนนั้น อุ้ย ขึ้นมาข้างบนยิ่งสีสวยขึ้นไปใหญ่ทุกคน จะรอดไหมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหมอ่ะ คือตอนแรกไม่รู้ไงว่าเขาจะนับด้วยอ่ะ คือกระโดดมาตรงนี้ตลอดเลยอะทุกคน โอเคทุกคนแล้วก็จะกระโดดไป โอ้โห คือสีมันสวยสวยอยู่นะคุณโอ้ โหกลัวตกจังเลย ชิวๆนะทุกคน แต่ว่าก็ตกอยู่นะ กระโดดชิวๆปุ๊บตกเลย ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> กระโดดชิวๆปุ๊บตกเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บสวยมาก สวยนะเนี่ย โอ้ย สีอะไรสีทองหรือสีครีมอ่ะทุกคน อันนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันแบบ กระโดดไปได้เลยคือมันไม่ใช่เลเซอร์นะที่ปีนตรงนั้นที่เราอธิบายอ่ะ ตรงนี้คือแบบ โดดข้ามไปเลย <laughs> แต่ก็เลือดลดนิดนึงเลย ทุกคนถึงชัยชนะแล้วอ่ะ <laughs> ถึงชัยชนะแล้ว เดี๋ยวกด แล้วมันทำไงอะ เราก็ขี่ชิงช้าไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน จบหอคอยแล้วอ่ะ